มาดูการตั้งค่า ดาวเทียมของกล่อง gmmz เอช ดี Lite นะครับ ตอนนี้มันจะเป็น ดาวเทียม C band อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นระบบ KU band นะครับ กด exit ออกไปก่อน ลองเข้าที่เมนูนะครับ นะครับ เลื่อนไปทางขวานะครับ ให้ไปที่ตรงตั้งค่าดาวเทียมนะครับ กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ อันนี้แถวบนจะเป็นดาวเทียมระบบ C band นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นระบบ KU band นะครับ เลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงนะ แล้ว อันนี้จะเลือกเป็น Universal นะครับ ตอนนี้นะครับ กดโอเคครับ แล้วก็ กดปุ่ม exit นะครับ exit ตรงนี้ นะครับ